สวัสดีค่ะ วันนี้ลักซื้อข้าวสารมานะคะ ถุงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเชือกอย่างนี้เนาะติดมา แล้วปัญหาที่เจอกันหลายๆคนเนาะ ก็จะเป็นดึง เราจะดึงยังไง วิธีดึงอะค่ะ ปกติเราก็จะใช้ มีดหรือว่ากรรไกรในการตัดเนาะ แต่วันนี้เรามีวิธีง่ายๆนะคะ มาแนะนำ เราจะดึงเชือกอันนี้ค่ะ ออกแบบไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นรอยเดินเชือกนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ จะมีเส้นๆอย่างนี้นะคะ สองเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูถ่ายด้านนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัด นี่นะคะ ตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะคะ แล้วก็มี นี่ ด้านนี้เขาจะเดินได้เส้นเดียวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเชือกด้านนี้ กับด้านนี้เนี่ยนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ด้านนี้จะมีเดินเชือกแบบนี้ สองเส้นอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ด้านเดียว เราจะแกะทาง ที่เขาเดินได้ เส้นเดียวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวามือของเรานะคะ คือฝั่งนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะคะ ว่าเขาทำยังไง นี่นะคะ เขาจะมีสองเส้นเนาะ เราจะแกะทีละเส้นเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะเส้นนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะคะ เราก็จะดึงออกอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ ให้เรา แกะตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซูมไปใกล้ ให้เราดึงค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้นะคะ ให้เราดึงค่ะ ดึงเลย เนี่ยค่ะ ก็จะหลุด ดึง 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 นี่นะคะ หลุดง่ายมาก เนี่ยค่ะ เขาจุดแล้วนะคะ หลุดแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเราดึงด้านนี้มันไม่หลุดนะคะ มันจะติดเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ดึงไม่ได้นะ เนี่ย มันก็จะมัดเลยอ่ะ เนี่ย มันจะมัดเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ออก เราต้องมาดึงด้านนี้ เนี่ยค่ะ เราจะทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ ก็จะมีเส้นสั้นเส้นยาวเนาะ เราก็ดึงออกเลย นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ เราต้องแกะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราดึงเลยมันก็จะพัน นะคะ ดึง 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 ดึงสองเส้นเลยนะคะ พร้อมกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ แล้วก็ต่อคน เนี่ย ดึงอย่างเงี้ยค่ะ ดึงปื๊ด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 อย่างนี้เลย นี่มันพอด้านนี้มันก็ไม่ออก นี่นะคะ ออกแล้ว หลุดแล้ว ง่ายดาย ไม่ต้องใช้มีด ไม่ต้องใช้กรรไกร นี่นะคะ นี่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สะดวกสบาย ง่ายดาย